ครับสวัสดีครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ หรือว่าพ่อบ้านแม่บ้านนะครับที่สามารถเข้าไปแก้ไขได้นะครับ เครื่องซักผ้าซัมซุง2ตัวนี้นะครับ ลูกค้าเอามาส่งนะครับ <coughs> ซึ่งเกี่ยวกับระบบน้ำทั้งนั้นนะครับ เกี่ยวกับระบบน้ำเข้าถังนะครับ ตัวนี้นะครับซัมซุงตัวนี้นะครับ น้ำเข้าถังไม่หยุดนะครับ น้ำเข้าถังไม่หยุดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเช็คนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ พอเปิดเครื่องแล้วน้ำเข้าถังตลอดไม่หยุดนะครับ <coughs> ซึ่งมันจะแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเช็คนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปตัวนี้ให้ดูก่อนนะครับ ว่าวิธีแก้ไขนะครับ อาการแบบนี้นะครับเป็นแบบไหนยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับ อาการ เปิดน้ำแล้วไม่ปิดน้ำนะครับ สักพักถึงจะปิดได้นะครับ คือน้ำรั่วจากวาล์วน้ำนะครับ อาการแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเช็คนะครับ ว่าทำไมน้ำถึงรั่วออกจากวาล์วน้ำนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปเช็คนะครับ และไปทำการแก้ไขว่าจะแก้ไขได้ยังไงนะครับ และปล่อยน้ำล้นถังนะครับแต่อาการนี้ซักได้อยู่นะครับ นี่นะครับ สาเหตุเกิดมาจากวาล์วน้ำนี่นะครับ เดี๋ยวเราต้องทำการถอดออกไปล้างนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะดำเลยนะครับเนี่ยครับ เป็นคราบนะครับขณะที่เขาปิดน้ำไม่อยู่นะครับ เนื่องจากว่ามีตะกันเข้าไปติดหน้ายางตรงนี้นะครับ อาการแบบนี้นะครับมี2อย่างครับ1ปิดน้ำไม่สนิท2น้ำไม่เข้าถังนะครับซึ่งสาเหตุมาจาก1มันอุดตันนะครับ อุดตันน้ำเข้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการไปล้างนะครับว่ามันอุดตันยังไง เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะครับ อีกอาการหนึ่งนะครับ คือปิดน้ำไม่อยู่นะครับ เนื่องจากว่าไอ้ตรงนี้นะครับไอ้ตรงนี้ครับ ตรงแกนนี่ครับเขาจะมียางปิดอยู่ตรงนี้นะครับ เอาออกมาก่อนนะครับ เนี่ยครับ เขาจะมีตะกันนะครับ ตะกันติดหน้ายางตรงนี้นะครับ ซึ่งมันไปปิดกั้นยางทำให้ยางปิดน้ำไม่สนิทนะครับ มันจะมีคู่ของเขาอยู่ข้างในนะครับ มีแผ่นพลาสติกตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เนี่ยครับ มันจะดำไปหมดเลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ ทีนี้ไอ้ยางตัวนี้นะครับ ยางตัวนี้มันจะไปปิดรูเล็กๆนี่นะครับ เห็นครับเนี่ยครับ เล็กๆเนี่ยครับเนี่ยครับ ปิดตรงนี้นะครับเนี่ยครับ ปิดตรงนี้ครับ จะมีสปริงดันเข้าไปนะครับ ทีนี้ ถ้าไอ้ยางตัวนี้ สกปรกนะครับ หรือว่าแผ่นพลาสติกตัวนี้นะครับสกปรกนะครับ มันก็ทำให้ปิดน้ำไม่สนิททำให้น้ำรั่วเข้าถังได้ โดยที่โซลีนอยด์ไม่เสียนะครับโซลีนอยด์ยังใช้งานได้อยู่ เพียงแต่ว่าไอ้ตัวนี้ปิดน้ำไม่สนิทนะครับ และอีกอาการหนึ่งนะครับ มาจากที่เดียวกันนะครับ คือไม่ปล่อยน้ำเข้าถังทั้งที่วาล์วน้ำยังดีอยู่นะครับ เนื่องจากว่ามันอุดตันนะครับเนี่ยครับ <coughs> มันอุดตันข้างในนะครับ จะมีเศษหิน เศษทรายเล็กๆนะครับ เข้าไปปิดรูนะครับ มันเลยปล่อยน้ำไม่ได้เลยน้ำเลยไม่เข้าถังได้นะครับแต่โซลินอยด์ยังใช้งานได้ วิธีแก้ไขก็อยู่ในระบบเดียวกันนี่แหละครับเหมือนกันเลยนะครับเอาต้องไปล้างนะครับ ล้างทำความสะอาดนะครับนี่ครับ ทีนี้เราก็ต้องออกไปแบบนี้เลยนะครับนะครับ ถ้าเรากลัวจำไม่ได้ แต่มันก็เป็นตัวเดียวกันด้วยนะครับ เราถอดออกไปเลยครับนะครับ เพราะมันเป็นอันเดียวกันทั้งนั้นแหละครับนะครับ นะครับ ไม่ต้องกลัวจำไม่ได้เพราะมันเป็นตัวเดียวกันหมดนะครับจะเอาตัวไหนสลับใส่ตรงไหนก็ได้หมดเลยนะครับ เพราะว่ามันใช้ไฟโซลินอยด์เท่ากันหมดนะครับ นะครับเราก็สามารถถอดพวกนี้นะครับไปล้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการล้างกันเลยนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้เราก็เอามาใส่ตรงนี้เลยครับ ใส่กระป๋องไว้เลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับวิธีล้างแล้วก็มาขัดตรงนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้คือเราล้างเพื่อที่จะ ไม่ให้มันมีอะไรไปติดกั้นหน้ายาง แล้วทำให้ยางปิดน้ำไม่สนิทนะครับ นะครับ ตามขอบพวกนี้ครับ มันจะมีคราบตะกันน้ำติดนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าเราล้างแบบนี้นะครับ <coughs> ล้าง หน้ายางตัวนี้นะครับกับ ตรงรูตรงนี้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำรั่วนะครับนะครับ น้ำรั่วนะครับ เพราะว่ามันปิดไม่สนิทนะครับ และกระบอกตัวนี้นะครับ กระบอกข้างในนี่นะครับ มันจะมีสปริงดันออกมานะครับ ถ้าข้างในนี้นะครับ ข้างในนี้นะครับ กระบอกนี้นะครับ มันเป็นคราบหินปูนติด มันก็ทำให้สปริงดันตัวนี้ออกมาไม่ไหว ก็ทำให้ ยางตัวนี้ปิดน้ำไม่สนิทได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เราก็ต้องทำการล้างตัวนี้นะครับหาอะไรเข้าไปแย่ๆตรงนี้ครับ นะครับ ขัดเข้าไปเลยครับ นะครับ นี่ครับ แล้วทีนี้นะครับ <coughs> อันนี้คือเราล้างสำหรับอาการปิดน้ำไม่สนิทนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ เราจะล้างคราบพวกนี้ออก เพื่อมันปิดน้ำไม่สนิทเนื่องจากว่านี่นะครับที่มันรูน้ำเข้านะครับเนี่ยครับ มันจะอยู่ตรงนี้เองนะครับเนี่ยครับ ปิดตัวนี้ปิดเลยนะครับเนี่ยครับ เราต้องล้างตัวนี้นะครับ อันนี้คืออาการล้าง โซลินอยด์วาล์วเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำรั่วนะครับ <coughs> และล้างอีกแบบหนึ่งนะครับ อันที่เดียวกันเลยนะครับ ถ้าน้ำไม่เข้าถังทั้งที่โซลินอยด์ยังดีอยู่นะครับ สาเหตุมาจากอุดตันนะครับ ถ้ามันอุดตันนะครับ อุดตันก็อุดตันมาจากรูนี่แหละครับเนี่ยครับ รูข้างในนี่แหละครับ มีเศษหินหรือว่าเศษหินปูนนะครับ เข้าไปปิดรูนะครับ <coughs> ถึงแม้ว่าไอ้ตัวนี้ครับจะถูกโซลินอยด์ดึงออกมาแล้วนะครับ แต่น้ำก็ไม่เข้าถังนะครับเนี่ยครับ มันจะปิดอยู่ลักษณะนี้นะครับ พอไฟวิ่งเข้าหาโซลินอยด์ตัวนี้ก็จะดึงออกนะครับทำให้น้ำเข้าถังได้นะครับเนี่ยครับ ทีนี้ถ้าโซลินอยด์ดึงแล้วน้ำก็ไม่เข้าถังแสดงว่ามันตันนะครับ วิธีการอุดตันก็คืออุดตันตรงนี้นะครับ นี่นะครับเราก็หาลวดเส้นเล็ก ๆ นะครับเนี่ยครับเล็ก ๆ แบบนี้ครับเห็นไหมครับเนี่ยเราแหย่เข้าไปเลยครับนะครับ แหย่มันทะลุออกมาแบบนี้เลยนะครับ เพราะมันจะมีเศษหินเศษทรายเล็กๆนะครับ เข้าไปปิดรูนะครับนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ไปเขย่าน้ำนะครับ จากนั้นมามันจะมีรูระบายอากาศตรงนี้อีกรูนึงข้างๆนะครับเนี่ยครับ ข้างๆเห็นไหมครับเนี่ย แหย่ให้มันทะลุไปเลยครับเนี่ย มันจะตันตรงนี้แหละครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เพราะว่า <coughs> การล้าง <coughs> ลักษณะอุดตันคือไปแหย่รูตรงนี้นะครับ แหย่รูพวกนี้ครับ ให้มันทะลุได้นะครับ อันนี้คือวิธีการล้างลักษณะอุดตันนะครับ แต่ถ้าล้าง ปิดน้ำไม่สนิทคือล้างหน้ายางนี่แหละครับ หน้ายางแล้วก็ไอ้ตรง กระบอกปิดตรงนี้ครับรูพลาสติกนี่ครับ แล้วก็ ไปล้างคราบข้างในนะครับ ที่แกนเหล็กที่มันจะวิ่งเข้าวิ่งออกได้สะดวกครับเห็นครับนะครับเนี่ยครับ ถ้ามีข้างในนี่มีเศษหินปูนติดปุ๊บสปริงจะดันไม่ค่อยไหวนะครับ ไม่มีแรงดันทำให้หน้ายางตัวนี้ครับ มาปิดกับรูยางตัวนี้ ไม่สนิทน้ำก็รั่วได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> อาการ น้ำรั่ว น้ำไม่เข้าถังทั้งที่โซลินอยด์ดีอยู่มาจาก2อย่างนี้เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นให้พี่น้องมือใหม่หรือว่าพ่อบ้านแม่บ้านนะครับเข้าไป เช็คดูได้นะครับ จากนั้นมาแล้วก็เอาไปเข้าไปตามเดิมนะครับ ประกอบตามเดิมได้นะครับ เดี๋ยวผมพาเขาเอาไปใส่นะครับ ตัวกระบอกนี้แล้วก็ทำความสะอาดสักหน่อยครับเอาเช็ดให้คราบออกจากขอบของเขาเท่านั้นเองครับเนี่ยครับมันก็จะดำออกมาแบบนี้เลยครับเนี่ยครับ นี่นะครับเห็นไหมครับดำปีเลยนะครับ เพราะว่าขอบตัวนี้มันจะ ขอบตัวนั้นนะครับ มันจะไปรัดกับร่องยางพวกนี้ครับทำให้น้ำไม่รั่วได้นะครับ ทีนี้เราก็ใส่ไปเลยนะครับ นี่ครับ เอาใส่ไปเลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ <coughs> ทีนี้ เราก็เอาตัวนี้ยัดเข้าไปนะครับก่อนที่จะยัดถ้าตัวนี้เปียกเราก็เช็ดก่อนนะครับเพราะว่าไอ้กระบอกตัวนี้ครับ มันจะเข้าไปอยู่ข้างในโซลินอยด์ถ้าเปียกน้ำอาจจะมีการ ช็อตได้นะครับนี่เราก็ <coughs> เอาแหย่เข้าไปแบบนี้เลยครับเห็นครับนี่ครับ นี่ครับ หรือจะเอาเข้าตรงนี้เลยก็ได้ครับไหนก็ได้หมดครับเนี่ยครับเช็ดแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ เอาเข้าตรงนี้เลยก็ได้เนี่ยครับ เห็นชัดไหมครับ จากนั้นมาเราก็เอาเข้าไปเลยนะครับเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ นะครับเพราะว่ามันจะมีช่องของเขาอยู่นะครับนี่ครับ เอาเข้าไปตรงๆนะครับนี่ครับ นี่ครับแค่นี้ครับ นี่แหละครับ เห็นชัดไหมครับนี่ครับ นี่ครับ จากนั้นมาแล้วก็ขันน็อตเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ เราก็ขันน็อตเข้าไปให้ครบทั้งหมดเลยนะครับนะครับ <coughs> ให้ครบทั้งหมดเลยครับทีนี้น้ำก็จะไม่รั่วครับ ถ้าเราขันน็อตแน่นดีแล้วนะครับน้ำก็จะไม่รั่วนะครับและไอ้รูที่เล็กๆที่ผมพาเข้าไปเสียบไปแย่นะครับ <coughs> มันก็จะ <coughs> ไม่ตันแล้วนะครับก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับเพราะฉะนั้นสำหรับเครื่องซักผ้าซัมซุงตัวนี้นะครับอาการที่ได้มานะครับคือ <coughs> น้ำรั่วนะครับปิดน้ำไม่สนิทนะครับไปเช็คดูโซลินอยด์แล้วโซลินอยด์ยังใช้งานได้นะครับสาเหตุมาจากมีคราบน้ำคราบตะกรันไปติดหน้ายางเท่านั้นเองครับทีนี้ถ้าเราล้างเราก็ทำการ ล้วงรูของมันไปเลยครับเพื่อป้องกันไม่ให้มีอะไรไปอุดตันในภายหลังนะครับเราก็ล้างทีเดียวกันเลยนะครับเพราะอาการน้ำเข้าถังไม่หยุดสาเหตุมาจาก ยางปิดน้ำไม่สนิทและอีกอาการหนึ่งคือ ตรงรูเล็กๆนะครับมันจะมีเศษหินเข้าไปติดเศษทรายเข้าไปติด <coughs> มันก็เลยเกิดการอุดตันน้ำไม่เข้าถังมันเกิดได้2อาการเลยนะครับสำหรับโซลินอยด์ตัวนี้นะครับน้ำเข้าถังไม่หยุดและก็น้ำไม่เข้าถังมาจากโซลินอยด์ตัวนี้นะครับสกปรกนะครับเรามาเช็คกันดูนะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ